ขายอะไรดี เรามี ห้า เมนูมาแนะนำ ใครที่อยากจะขายอาหาร โดยเฉพาะเมนูสตรีทฟู้ดที่ทำง่าย ขายคล่อง หรือใครที่มีร้านเป็นของตัวเองอยู่แล้ว อยากเพิ่มเมนูเรียกลูกค้ากระตุ้นยอดขายอีก RN YARD มี ห้า เมนูสำหรับคนที่กำลังตั้งคำถามว่า แล้วจะขายอะไรดี มาแนะนำกันค่ะ จะมีเมนูอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ เมนูที่หนึ่ง นมสดทอด เมนูนี้กำลังฮิตในหมู่วัยรุ่นและเด็กๆเลยนะ แค่ได้ยินชื่อก็อยากกินแล้วสิ ทำกินเองก็ง่าย ทำขายก็ปังแน่นอน เมนูนี้เราจะได้ลิ้มรสความหอมหวานละมุนของนมแบบเน้นๆ หากจะทำขายแล้วก็สามารถเพิ่มมูลค่าของนมสดทอด ด้วยการมีท็อปปิ้งให้ลูกค้าเลือกก็ได้ ซึ่งอาจจะเป็นผงปรุงรสปาปริก้า ผงชีส ผงบาร์บีคิว หรือผงปรุงรสอื่นๆก็ได้นะ เมนูที่สอง หมูทอดข้าวโพด ได้ยินชื่อแล้วอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ก็ทอดมันข้าวโพดหรือเปล่า บอกได้เลยว่า no no เพราะเมนูนี้เขาจะเน้นที่หมู หมักให้ถึงเครื่อง ทั้งกระเทียม พริกไทย ส่วนข้าวโพดใส่แค่พอกรุบๆ เมนูนี้กินเล่นก็ได้ หรือจะกินเป็นกับข้าวก็ไม่แปลกเลย สำหรับใครที่กำลังมองหาเมนูทำง่าย ขายออกรัวๆ ก็ลองไปทำกินเองดูก่อนนะคะ ถ้าอร่อยโดนใจก็ขายได้เลยจ้า เพราะเมนูนี้ยังไม่ค่อยมีใครขายนะ เปิดตลาดได้ง่ายเชียวละ เมนูที่สาม พิซซ่าโคน เมนูนี้ถูกใจเหล่าสาวกพิซซ่าแน่นอน เรียกได้ว่าเป็นมิติใหม่ของการกินพิซซ่าเลย เพราะมาในรูปแบบโคนเก๋ๆ เหมือนกับไอติม อร่อย ทานง่าย แปลกใหม่ ดึงดูดลูกค้าได้ดี สำหรับใครที่ขายพิซซ่าอยู่แล้ว สามารถลองใช้แป้งพิซซ่าของที่ร้าน มาดัดแปลงใส่กรวยครีมฮอลเพื่อขึ้นรูปเป็นโคน หรือสามารถซื้อแป้งพิซซ่าโคนแบบสำเร็จรูปมาขายก็ได้เลยนะคะ และในปัจจุบันนี้ก็มีแฟรนไชส์พิซซ่าโคนให้เลือกลงทุนเยอะเลยนะ ลองไปหาชิม เลือกแฟรนไชส์ที่ถูกใจได้เลยค่ะ เมนูที่สี่ บิงซูผักชี สำหรับร้านไหนที่ขายของหวานหรือบิงซูอยู่แล้ว ลองเพิ่มเมนูบิงซูผักชีเข้าไปสิ เมนูนี้ยอดฮิตในญี่ปุ่น และเป็นไวรัลในโลกออนไลน์มาก คนไทยอย่างเราอาจรู้สึก เอ๊ะ มันได้หรอ แต่เชื่อไหมคะ ว่าใครที่ได้กินต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารสชาติมันเลิศมาก กลิ่นผักชีที่ว่าแรง พอปั่นกับนมแข็ง จะมีความนัว ละมุน หอมผักชีนิดๆ หอมนมหน่อยๆ พอราดด้วยนมข้นหวานเพิ่มไปอีก ยิ่งฟินคูณสองไปเลยค่ะ เมนูที่ห้า ข้าวโพดปิ้งน้ำกะทิ จริงๆ เมนูนี้มีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะ เข้าถึงได้ทุกกลุ่ม ทุกวัยแน่นอน ทั้งเด็ก ทั้งผู้ใหญ่ เมนูข้าวโพดปิ้งเฉยๆ อาจจะธรรมดาไป เราก็เติมความพิเศษด้วยการราดกะทิหอมๆ หวานมันเข้าไปด้วยเลย เพิ่มต้นทุนจากการขายข้าวโพดปิ้งมาอีกนิดหน่อย แต่สามารถอัพราคาขึ้นสูงได้ แถมเมนูนี้พอได้มาปิ้งขายร้อนๆแล้ว จะส่งกลิ่นหอม เรียกลูกค้าได้รัวๆเลยค่ะ และนี่ก็คือ ห้า เมนูที่เรามาแนะนำกันสำหรับใครที่อยากขายอาหาร ลองเลือกเอาเมนูที่ชอบมาต่อยอดอีกนิด เพื่อเพิ่มความแปลกใหม่ ไม่เหมือนใคร หวังว่า ห้า เมนูนี้จะช่วยต่อยอดไอเดียทุกคนได้ ยังไงก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ RN YARD เพื่อไม่พลาดทุกเมนูอร่อยและสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันนะคะ